Esports Nation Cup ประเดิมที่ริยาดปลายปี สองพันยี่สิบหก ชูแนวคิดทีมชาติครั้งแรกในวงการ e-sport มูลนิธิ Esports World Cup Foundation ประกาศเปิดตัว Esports Nation Cup ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกนะครับที่มีทีมผู้เล่นจะลงแข่งภายใต้ธงชาติของตนเองเป็นครั้งแรก โดยการแข่งขันนี้นะครับจะเริ่มขึ้นที่กรุงริยาดในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบหก งานนี้ถูกมองว่าเป็นความพยายามสร้างมิติใหม่ให้แก่วงการ e-sport ด้วยการผสานการแข่งขันแบบสโมสร เข้ากับความภาคภูมิใจในชาติ คล้ายกับมหกรรมกีฬาระดับโลกนะครับ ในขณะที่ผู้จัดยืนยันแล้วนะครับว่า อี เอ็น ซี จะถูกจัดขึ้นทุกๆ สอง ปี และในอนาคตจะหมุนเวียนเปลี่ยนเจ้าภาพไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกอีกด้วย การเปิดตัว อี เอ็น ซี มีขึ้นก่อนที่ซาอุดีอาระเบียจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก eSport Games ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือระยะยาว สิบสอง ปีกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล โดยผู้เชี่ยวชาญมองว่า Nation Cup อาจทำหน้าที่เป็นเวทีเตรียมความพร้อมให้แต่ละประเทศนะครับพัฒนาผู้เข้าแข่งขันก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันโอลิมปิก e-sport โดยมีโครงสร้างและผู้สนับสนุนนะครับตามนี้นะครับ อย่างแรกเลยจัดขึ้นทุกๆ สอง ปีนะครับเพื่อสร้างความต่อเนื่องในการพัฒนาทีมชาติ อย่างที่ สอง ร่วมมือกับผู้พัฒนาเกมชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น Electronic Arts Krafton Tencent และ Ubisoft อย่างที่ สาม เปิดรับทีมจากอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ยุโรป เอ็ม อี เอ็น เอ แอฟริกา เอเชีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงโอเชียเนียอีกด้วย อย่างที่ สี่ ใช้การคัดเลือกหลากหลายรูปแบบ เช่น แรงโลกนะครับ รอบคัดเลือกระดับภูมิภาคและ wild card เพื่อเพิ่มความสมดุลนะครับในระหว่างการแข่งขันและการมีส่วนร่วม รวมถึงมีการการันตีเงินรางวัลที่เท่าเทียมสำหรับทุกทุกเกม แม้การจัด อี เอ็น ซี นะครับจะถูกยกย่องว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับ แต่ก็ยังมีความท้าทายหลายด้านนะครับ เช่น หลายประเทศยังไม่รองรับ e-sport อย่างเป็นทางการ และขาดโครงสร้างระดับชาติเพื่อการพัฒนาทีม ประเด็น e-sport washing ของซาอุดิอาระเบียยังคงเป็นข้อถกเถียงนะครับในแฟนกีฬาและนักวิชาการ การจัดอีเวนต์ใหญ่หลายรายการในประเทศเดียวกันก่อให้เกิดคำถามเรื่องความยุติธรรมและการเข้าถึง Esports Nation Cup ถูกคาดหวังว่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญที่พลิกวงการ e-sport เข้าสู่เวทีทีมชาติอย่างแท้จริง แม้จะยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับการเข้าถึงความโปร่งใสและแรงดึงดูดของแฟนๆ แต่ อี เอ็น ซี นะครับก็อาจกลายเป็นรากฐานสำคัญในการยกระดับวงการ e-sport สู่การยอมรับในระดับสากลครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มานี้จาก eSport Insider ครับ eSport Advocate Game Market Global และก็ Chief eSport ครับ